บทที่ 15 รสนิยมของพ่อมดค่อนข้างแปลก จัดพิมพ์โดยบิก คุณเดิมพันจริงๆเหรอ จอร์จวีสลีย์กลืนน้ำลายและพูดว่า นั่นคือ 25 เกลเลียนเผื่อไว้ เผื่อว่า เขาไม่เคยกล้าพูดคำที่เขาเดาผิดเพราะกลัวที่จะพูดเอง ฉันเชื่อในโชคและสัญชาตญาณของฉัน อัลเบิร์ตพูดอย่างใจเย็น ถ้าคุณไม่ลองดู ถ้าคุณเดาถูกคุณก็สามารถทำเงินได้มากมาย เราไม่มีเงิน ฝาแฝดมองหน้ากันแล้วส่ายหัวครอบครัววีสลีย์ค่อนข้างยากจนและแม้ว่าฝาแฝดจะมีเงินออมอยู่บ้าง พวกเขาก็จะไม่เสียเงินไปกับการเดิมพัน อย่ามองมาที่ฉันฉันต้องการเก็บเงินเพื่อซื้อสิ่งอื่น หลี่เฉียวตันส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาแค่คิดว่าสิ่งที่อัลเบิร์ตทำอยู่มันบ้าไปแล้ว และถ้าเขามีเงินจริงๆเขาจะไม่มีวันใช้มันแบบนี้ ในขณะที่ทั้งสี่คนกำลังคุยกันรถไฟก็ออกจากลอนดอนแล้วและกำลังแล่นไปตามทุ่งหญ้าและทุ่งนา อัลเบิร์ตกำลังอ่านหนังสือพิมพ์และฟังทั้งสามพูดคุยเกี่ยวกับควิดดิช ในเรื่องนี้เขาไม่สามารถพูดอะไรได้แม้ว่าเขาจะรู้กฎแต่เขาก็ต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้ ท้ายที่สุดแล้วอัลเบิร์ตมาจากโลกมักเกิลและเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะรู้สิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับควิดดิช คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับกาเบรียล ทรูแมนหรือเปล่า จู่ๆจอร์จก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ นัทลี่เกือบถูกไล่ออกจากกระทรวงเวทมนต์แล้ว เฟร็ดกระซิบ ต่อมาเขาได้ไปขอโทษกาเบรียลทรูแมนเป็นการส่วนตัวและเรื่องนี้ก็คลี่คลาย ฉันก็ได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามแม่ของฉันบอกว่าบทความของริต้า สกีเตอร์ไม่น่าเชื่อถือ ลีจอแดนกล่าวว่าผู้หญิงคนนั้นชอบพูดเกินความจริง หนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนี้ แต่เนื้อหาต้องเป็นความจริงเสมอ อัลเบิร์ตกล่าวขณะที่เขาปิดหนังสือพิมพ์ ในฐานะหนึ่งในต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้ เขารู้ดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเคยไปที่ห้องของทรูแมนมาก่อนและได้ยินเขาพูดถึงเรื่องนี้กับคนอื่นๆ เขาบอกว่าเขาได้พบกับนักเรียนใหม่ที่ฮอกวอตส์ซึ่งกำลังฝึกฝนเวทมนต์ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน แล้วฉันก็ได้รับจดหมายอย่างอธิบายไม่ได้ โดยบอกว่าเขาถูกหลอก กวาดถูกไล่ออก เฟร็ดพูดทันที ในเวลานั้นดัมเบิลดอร์และบุคคลจากกระทรวงเวทมนต์มาที่ประตู บุคคลจากกระทรวงเวทมนต์มีทัศนคติที่แย่มากและไม่ได้กล่าวคำขอโทษด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึง อัลเบิร์ตเลิกคิ้วเมื่อได้ยินสิ่งนี้ พูดได้แค่ว่าชาวตะวันตกมีใจกว้างมากขึ้น เขาเตือนทรูแมนให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาลืมไปแล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เล่าเรื่องของเขา ท้ายที่สุดแล้ววิญญาณของอัลเบิร์ตนั้นเป็นชาวตะวันออก ความสุภาพเรียบร้อยและความสงวนในกระดูกของเขาไม่ได้หายไปและเขาไม่ชอบที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะ ยังไงก็ตาม คุณรู้ไหมว่าโรงเรียนแบ่งออกเป็นโรงเรียนอย่างไร อัลเบิร์ตเปลี่ยนเรื่อง ฉันไม่รู้ ครอบครัวของฉันไม่ได้บอกฉัน หลี่เฉียวตันส่ายหัวแล้วพูด เพอร์ซีบอกว่ามันต้องผ่านการทดสอบ จอร์จพูดอย่างหงุดหงิดเล็กน้อย พวกเขามักลังเลที่จะบอกเราเสมอ เพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สนุก ชีวิตของพ่อมดเป็นอย่างไรบ้าง มันจะน่าสนใจไหม อัลเบิร์ตคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เมื่อฉันได้รับจดหมายพวกเขาต่างก็ประหลาดใจแม่ของฉันไม่ต้อนรับศาสตราจารย์มักกอนนากันด้วยซ้ำ เธอกังวลว่าฉันเมื่อเรียนจบแล้วหางานไม่ได้ ไม่จริงพี่ชายคนโตของเราเรียนจบแล้ว ฝาแฝดพูดพร้อมกัน บินอยู่ในแอฟริกาทำงานให้กับกริงกอตส์ พ่อของคุณอยู่ที่ไหน อัลเบิร์ตถามอย่างรู้เท่าทัน เขาทำงานที่กระทรวงเวทมนต์ ฝาแฝดมองหน้ากันและพูดพร้อมกัน ฉันคิดว่าหลังจากเรียนจบฉันคงจะอยู่ในโลกมักเกิล ทำไม ทั้งสามถามด้วยความสับสนในความเห็นของพวกเขานี่เป็นสิ่งที่ยากที่จะพูดตรงไปตรงมา ฉันมาที่ฮอกวอตส์เพื่อเรียนเวทมนต์เป็นหลักและเชี่ยวชาญการใช้เวทมนต์ ศาสตราจารย์มักกอนนากันบอกว่าถ้าคุณไม่เรียนเวทมนต์ เวทมนต์อาจจะควบคุมไม่ได้ในอนาคต แต่ในโลกของมักเกิลเราไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ตามใจชอบ และเราไม่สามารถให้มักเกิลรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของเวทมนต์ได้ ไม่เช่นนั้นเราจะพาตัวเองเดือดร้อน ยังไงก็ตามคุณอยากจะทำอะไรในอนาคต ฉันไม่อยากทำงานให้กับกระทรวงเวทมนต์ ฉันก็เหมือนกัน ฝาแฝดมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะไม่ได้ การเป็นผู้เล่นควิดดิชไม่ใช่เรื่องแย่ ชาลีได้เป็นกัปตันควิดดิชของกริฟฟินดอร์ในปีนี้ แต่น่าเสียดายที่เขาสามารถเข้าร่วมควิดดิชได้ในปีที่สองเท่านั้น จอร์จกล่าวอย่างเสียใจ ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ หลี่เฉียวตันกล่าว แล้วคุณล่ะ ทั้งสามคนมองไปที่อัลเบิร์ต ฉันเหรอ หางานที่ง่ายและได้เงินง่ายๆนะ มีงานแบบนี้จริงๆเหรอ พวกเขาทั้งสามอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันอีกครั้ง ถ้ามีงานแบบนั้นพวกเขาก็คงอยากได้เหมือนกัน ควรจะมีฉันกำลังมองหามัน อัลเบิร์ตพูดด้วยรอยยิ้มเขาเกิดความสงสัยเมื่อฝาแฝดเกิดไอเดียเปิดร้านโจ๊กขึ้นมา ถ้าคุณเจออย่าลืมบอกฉันด้วย ลีจอแดนตบไหล่อัลเบิร์ตอย่างจริงจังและอดหัวเราะไม่ได้ คุณไม่ว่าอะไรหรอกถ้าฉันจะถ่ายรูปคุณ อัลเบิร์ตหยิบกล้องออกมาแล้วพูด ถ่ายรูป ใช่ ครอบครัวของฉันอยากรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในโลกมหัศจรรย์ อัลเบิร์ตขอให้ทั้งสามนั่งด้วยกันแล้วยกกล้องขึ้นเพื่อถ่ายรูปพวกเขา ทำไมรูปถ่ายไม่เคลื่อนไหวล่ะ หลี่เฉียวตันยกมือขึ้นแล้วแหย่ไปที่รูปถ่าย อาจจะพยายามทำให้มันเคลื่อนไหว รูปมักเกิลจะไม่ขยับเลย อัลเบิร์ตอธิบายแล้วถ่ายรูปและดูมันค่อนข้างพอใจ ดูเหมือนว่าทักษะของฉันจะดีขึ้นนิดหน่อย ถ่ายรูปไม่ขยับจะมีประโยชน์อะไร ทั้งสามคนหมดความสนใจในรูปถ่ายนั้นไปอย่างรวดเร็ว ช่วงเที่ยงมีเสียงดังบริเวณทางเดินของรถไฟ หลังจากนั้นครู่หนึ่งแม่มดก็ผลักประตูห้องออกแหย่หัวเข้าไปแล้วถามว่าที่รักคุณอยากซื้ออาหารไหม ฉันอยากได้บิ๊กบีนสักชิ้น ลีจอแดนซึ่งนำอาหารมาเองกล่าวแฝดทั้งสองก็นำแซนด์วิชมาด้วยแต่มีเงินไม่มากจึงไม่ได้ซื้ออะไรเลย ขออาหารทั้งหมดให้ฉันหน่อย อัลเบิร์ตพูดกับแม่มดด้วยรอยยิ้มใจดี เมื่อเพิ่งเห็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของอัลเบิร์ต พวกเขาทั้งสามก็มึนงงกับวิธีการใช้เงินฟุ่มเฟือยของเขาแล้ว ด้วยเหตุนี้อัลเบิร์ตจึงจ่ายเงินหนึ่งใบและซื้อของมากมายบนโต๊ะ ฉันกล้าพูดว่าครอบครัวของคุณต้องรวยมาก หลี่เฉียวตันพึมพำ พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยมากเช่นกัน อัลเบิร์ตเปิดถั่วหลายรสชาติของบีบีแล้วกินอันหนึ่งซึ่งเป็นรสถั่วงอก พวกเขาทั้งหมดเป็นทนายความ นั่นอะไรนะ ไม่มีใครเข้าใจพวกมักเกิลเลย คุณยังคิดว่าคนที่ดำเนินคดีเพื่อผู้อื่นคือคนที่แสวงหาประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมายอย่างถูกกฎหมาย อัลเบิร์ตคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูด การใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมายอย่างถูกกฎหมาย พวกเขาทั้งสามรู้สึกสับสนเล็กน้อยหลังจากได้ยินสิ่งนี้ การแสวงหาผลประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมายหมายความว่าอย่างไร นี่มันบ้าอะไรเนี่ย บอกฉันหน่อยว่านี่เป็นอาหารประเภทไหน อัลเบิร์ตทำท่าเชิญชวนเขาไม่อยากกินอะไรที่เข้าใจยากเลย ยิ่งไปกว่านั้นนี่คือโอกาสสิ่งต่างๆ เช่นมิตรภาพยังคงต้องมีการจัดการและรักษาไว้